นะครับพี่น้อง ขนมจีนครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยว แซ่บนำกันครับ พี่น้อง ครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรเมืองเหนือนะครับ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง มีกระดูกหมูกับมีเลือดนะครับ กับมีเลือดนำครับ มีแต่นั่นล้วนๆ เลยครับ แท้เลยครับ สูตรเมืองเหนือพี่น้องนะครับ เป็นตอนนะครับ นะครับ นะครับพี่น้อง ถ้ามักก็มีหอมครับ หอม แล้วก็ผักกาดดองนะครับนะ ใส่ครับ ผักกาดดองใส่นะครับ หอมใส่นำจักหน่อยนะครับ ห้วยๆ ครับ กาดดองส้มจักหน่อยพอดีครับ มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ กินกับพ่อไหม นะ นั่งได้
ไม่เอา ไม่เอา หนูกินอิ่มละ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มละ
มา มานั่งกินกับพ่อได้ มาพี่น้อง ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ สูตรเมืองเหนือพี่น้อง น้ำเงี้ยวอะนะ สิใส่ดอกงิ้วดอกหยังไหมครับ ดอกกระดูกหมูมีเลือดนะครับ แล้วก็มีผักกาดดอง พวกหอมผักชีโรยนี่แหละครับ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ บ่คือขนมจีนอันนั้นดอก บ่ได้ น้ำยามันปรุงมาเรียบร้อยครับ กินได้เลย รอบดึก รอบดึกพี่น้อง เฮ็ดงานดึก ข้าวแลงกินแล้ว แล้วยามดึกก็เลยอยาก เลยมีขนมจีน ก็เด็ดขนมจีนครับ มา มาพี่น้อง ครับ ใหญ่ครับ นัวๆ กันครับพี่น้อง มา เด็ดเลยครับ น้ำเข้มข้นครับ ตัวให้กระดูกเนาะ เห็นไหมครับพี่น้อง พวกเลือดพวกหยังก็นุ่มดีครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวพี่น้อง ต้นตำรับของเมืองเหนือครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ทางภาคอีสานก็จะมีนำขนมจีนพวกอีสานภาคกลางก็จะมีขนมจีนน้ำยาป่ากะทินะครับเนาะ น้ำยาป่าน้ำยากะทิ ขนมจีนน้ำเงี้ยว เครื่องมันหลายครับ เครื่องหลายมีแต่พวกเนื้อพวกเลือดจั่งซี้แหมพี่น้อง ครับ เครื่องมันแน่น กระดูกน้อย กระดูกน้อยมันตำเนี่ย รอบดึกพี่น้อง ครับ กระดูกอะ เนื้อมันหลายครับ ครับ กระดูกหมูเนื้อมันหลายครับ ยามมาซื้อเขาก็เลือกเอาพิเศษเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้องถึงใจเลยครับ น้ำยามันเข้มข้นดีครับ เครื่องมันแน่น คนกันแน่นน้ำพร้อมแล้วพี่น้อง เอาบัดนี้ เอาบัดนี้พี่น้อง ขนมจีนก็หมดแล้ว คนก็แน่นแล้ว นะครับ เอา ไปขอลาไปก่อนพี่น้องมื้อนี้ ครับโอกาสหน้า พ้อกันใหม่ ครับแต่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ช่อง เหยื่อตกปลาลุงเคนนะครับ ทั้งเพจทั้ง เฟซบุ๊กครับเหยื่อตกปลาลุงเคนนะครับ ฝาก พี่น้องติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แซ่บๆพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ก็ ไปแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย